จากจุดเริ่มต้น เปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยธุรกิจ คุณเท่านั้นที่จะเกิดด้วยตัวคุณเอง Born to Biz ธุรกิจอยากเกิด ช่วงคิดต่อก่อเกิด
ท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการ Born to Biz ของเรา เราจะพาท่านผู้ชมมาพบกับนักธุรกิจหน้าใหม่นะครับ ที่กำลังแจ้งเกิดในวงการธุรกิจนะครับ วันนี้พบกับคุณอาคมทองทวีผล จากบริษัท Neo Solution System จำกัดนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
บริษัท Neo Solution System ทำอะไรอยู่บ้างครับคุณอาคม
Neo Solution System นะครับ เป็นบริษัทที่ให้บริการทางด้านไฟฟ้านะครับ ตั้งแต่ที่ปรึกษา งานติดตั้ง งาน service งาน Emergency Hotline นะครับ ซึ่งเรามีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับลูกค้าที่มีปัญหากับระบบไฟฟ้า อย่างเช่นเบรกเกอร์ทริปจนไม่สามารถ on ขึ้นได้นะครับ หรือว่าในกรณีของหม้อแปลงระเบิดนะครับ ก็สามารถติดต่อเราได้
ส่วนใหญ่กลุ่มลูกค้าเป็นตามบ้านเรือนหรือเป็นใครครับ
ครับ อ๋อจะเป็นอาคารสูงครับ แล้วก็เป็น infrastructure ขนาดใหญ่ อย่างเช่น โรงพยาบาลนะครับ สนามกีฬา โรงไฟฟ้า หรือว่าอย่างจะเป็นเอ่อโรงโรงแรมและออฟฟิศ
ตรงนี้ทำมากี่ปีแล้วครับ
ใน ถ้านับประสบการณ์จริงๆ ผมอยู่ในวงการนี้มาประมาณ สิบ ปีแล้วครับ
อืม
แต่ว่าผมเพิ่งมา run บริษัทของตัวเองเนี่ย ประมาณปีนี้ขึ้นปีที่สี่
อืมแปลว่าใช้ประสบการณ์และความรู้ของเรานะครับตลอดเอ่อที่ร่ำเรียนมา
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
จนมาเปิดธุรกิจตรงนี้นะครับเรียกว่าใจรักเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คือตอนปริญญาตรีผมจบการศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาไฟฟ้านะครับ
อืม
และก็ทีมงานผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากสถาบันเดียวกัน
อืม
นะครับ ประสบการณ์ในการทำงานทางด้านไฟฟ้าเนี่ย ก็ประมาณ สิบ ปีแทบทุกคนเลยนะครับ
อืม
ตอนนี้สิ่งที่เรากำลังจะเติบโตต่อไปก็คือ เรากำลัง recruit เด็กใหม่ๆ
อืม
เพื่อที่จะสร้างทีมขยายทีมออกไปเพื่อให้รับงานได้เยอะขึ้น
ผมฟังฟังดูเนี่ยเหมือนกับว่างานตรงนี้ต้องเร็วมาก
ในปัจจุบัน ครับ
เพราะว่าถ้าไฟฟ้าทิพย์เนี่ยจะโทรเข้ามาเลย
ใช่ครับ ถูกครับ
เราดูแลกลุ่มวิศวกรเหล่านี้ยังไงบ้างที่ต้องเข้าไปอย่างรวดเร็วตรงนี้
ครับ ในการเข้า เอ่อเข้า site ในกรณีที่มีเหตุ Emergency นะครับ เอ่อปัจจุบันเนี่ย ทีมฮอตไลน์ของผมทุกคนจะใช้มอเตอร์ไซค์
อืม
นะครับ ฉะนั้นเรื่องเอ่อการจราจรที่ติดขัดในกรุงเทพเนี่ย เราจะมันจะไม่เป็นปัญหาสำหรับเราเลยนะครับเราจะเข้าไปได้อย่างรวดเร็ว
อืม
ปกติ ผมใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งไม่เกินหลังจากได้รับ call
อืม
นะครับ
แล้วก็ต้องดูแลกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ใช่ครับ เป็น สัญญาที่ค่อนข้างทุ่มเทนะครับเราทำเพื่อลูกค้า
ตอนนี้ ธุรกิจพอเริ่มเดินมาได้สัก สามถึงสี่ปีเนี่ยเรามองว่าปัญหาของเราคืออะไรบ้าง
ครับ ครับ ปัญหาคือบุคลากรที่จะมา มีความรู้ความสามารถตรงนี้ต้องสั่งสมประสบการณ์ค่อนข้างเยอะมากนะครับเพื่อที่จะเป็นงานจนสามารถออกไปแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้
ซึ่งคนเหล่านี้ก็จะชอบอยู่กับบริษัทใหญ่ๆบริษัท
อ่าใช่ครับ
ระหว่างข้ามประเทศอะไรอย่างนี้มากกว่า
ถูกต้องครับ
ก็วันนี้ขอขอบคุณคุณอาคมมากนะครับที่มาช่วยแชร์ประสบการณ์นะครับแล้วก็เล่าให้สู่ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับว่า
ครับ ครับ
มีวิธีการทำธุรกิจแบบอย่างนี้ด้วยขอบคุณมากนะครับ
อ่า ครับครับสวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับจะทำธุรกิจต้องคิดต่อกับผมดร.ตั้นกฤชนนท์หอทองคำสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ Born To Biz ด้วยนะครับ